สำหรับ มูลนิธิที่จะเข้ามาร่วมพัฒนาที่นี่นะฮะ คงได้คุยกันในเบื้องต้นว่าไม่จำกัดเฉพาะที่นี่ มูลนิธินี้จะไปทำทั่วประเทศจะไปทำทั่วประเทศ เฉพาะภาคใต้ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานแม้กระทั่งในกทมเรามีเป้าหมายที่จะเข้าไปพัฒนาชุมชนนะครับให้มีความเป็นอยู่ดีขึ้นเพราะฉะนั้น ขณะนี้มูลนิธิตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ เข้ามาสมัครเป็น เจ้าของมูลนิธิ และมามีส่วนร่วมเป็นเจ้าของโดยการบริจาคเงินนะครับเพื่อที่จะให้มูลนิธิทำงานได้ในการที่จะดูแลชุมชนต่างๆต่อไปนะครับ แล้วก็ผมเป็นคนอีสานก็ ฝากไปหาพี่น้องภาคอีสานทุกคน ได้ยินเสียงนี้แล้วก็ผมอิสระสมชัยนะครับอยากจะเชิญชวนพี่น้องทั้งหลายนะครับ มาร่วมกันสมัครเป็นสมาชิกมูลนิธิเขามีเงินหน่อยก็ซอยหน่อยและผมอนาคตข้างหน้าผมก็คิดว่าจะให้มูลนิธินี่นะครับเขาไปดูแลไปพัฒนาพื้นที่ในชุมชนที่เราเห็นเป็นเป้าหมายเขาเห็นว่าจำเป็นที่ต้องไปร่วมกับพัฒนาก็ขอให้มาร่วมมือน้ำกัน เฮามาซอยกันครับ ขอบคุณครับ <laughs> เฮามาซอยกัน